สวัสดีครับ Mister Tom Channel นะครับ พอดี หิวน้ำกำลังจะลงไปซื้อน้ำ แต่มาสะดุดตาตรงเจ้าตุ๊กตาเนี่ย ไอ้ตุ๊กตาเรียกคนเข้าร้านน่ะ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน คือ ลมมันก็กำลังพอดีเลยนะฮะ ที่เขาจัดไว้เนี่ย แล้วมันก็ทำให้มัน โยกได้ <laughs> สวยงามมาก นะครับ คือเจตนาเขาเนี่ยคงจะให้มันกวักมือเข้าร้านแหละนะฮะ แต่ทีนี้ลมมันคง ยังไงสักอย่างนะฮะ มันก็เลยแบบเหมือนลักษณะว่าแอนแอนอะไรประมาณเนี้ยเนี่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 ย เออมัน เข้าท่าดีอะนะฮะ เนี่ย ถ้าเปิดเพลงเนี่ย ท่าทางจะเข้าจังหวะน่าดูนะฮะ เพลงแบบแดนๆหน่อย นะฮะ เออเอวอ่อนน่าดูเลย อยู่ตรงข้ามกับ โลตัส เทพประสิทธิ์นะฮะ ตรงนี้ครับ ใกล้ๆกับพัทยาใต้ ข้ามสะพานลอยมาก็จะเห็นไอ้ตัวเนี้ย เออ แล้วสักพักเอวเขาก็จะอ่อนไปข้างหลังนะ เอวเขาก็จะอ่อน นะฮะ นะฮะ ถ้าเห็นตอนกลางคืนเนี่ยมี <laughs> สยองแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ